สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเอ็มโป้งเองที่วันนี้ก็จะมาเป็นแบบบันทึกล่วงหน้าเอาไว้นะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดพอดีน่าจะไปถ่ายงานข้างนอกแล้วกลับมาไม่ทันหรือว่าเอาเผื่อดีกว่านะครับ สำหรับรายการ Notebook ทุกวันนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำนะครับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจนะครับซึ่งก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ เป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ เป็นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แบรนด์นั้นนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะมาชวนคุยแนะนำ เกี่ยวกับโน้ตบุ๊ก จากทางร้านเดวาไอพาสันนะครับ ที่ เขาเนี่ยนำเข้ามาขายเอง เป็นแบรนด์ COLORFUL นะครับ ในรุ่น X สิบห้า AT ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นสเปคใหม่ล่าสุดนะครับ ได้ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ การ์ดจอเป็น RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ จอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Quad เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง แรมเนี่ยเป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ราคาณตอนนี้ที่ผมบันทึกเอาไว้เนี่ย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ถูก ถูกเฮียๆ ไม่รู้ใช้คำไหนนะครับ เพราะว่าถ้ามองในแง่ของตัวสเปคเนี่ยโน้ตบุ๊ก gaming สักเครื่องเนี่ยครับ ไอ เจ็ด เบอร์เนี่ย เอช เอ็กซ์ การ์ดจอเบอร์เนี่ยนะครับ หน้าจอแบบเนี้ย มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้กับราคาต่ำกว่า ห้าหมื่น เลย นะครับ ถ้าไม่ใช่ COLORFUL ซึ่งแน่นอนปีก่อนนั้นนะครับ เขาก็ทำสเปคตัว Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง การ์ดจอเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เอ้ย สามศูนย์หกศูนย์ ที่ราคาเนี่ยดีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามองในแง่ของตัวสเปคต่อราคาเนี่ย ก็ถือว่าถูกสุดตลาดแล้วนะครับ ในปีนี้กลับมาใหม่กับสเปคใหม่ Next Gen ซี พี ยู การ์ดจอ แล้วก็ยกระดับตัวหน้าจอเนี่ยเป็น Quad เอช ดี ด้วย กับราคา สี่หมื่นเก้า เก้าร้อยแปดสิบ บาท นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้ด้วย เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ระหว่างนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด Subscribe นะครับ กด Follow เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การชวนคุยก็เหมือนเดิม เพื่อนๆกันคุยกันนะแบบสบายๆ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือว่าถ้าใครเคยซื้อมาใช้งานตัว COLORFUL X15 รุ่นปีก่อนก็บอกกันได้ ปีก่อนผมก็รีวิวเหมือนกัน ผมก็ชอบมากๆเลย คือถ้ามองในแง่ของตัวราคาที่จ่ายไปกับความแรงแล้วก็สเปคที่ได้ผมว่าน่าซื้อนะครับอ๋อมีตัวคอยเก้าด้วยปีแล้ว มา นี่คือหน้าเว็บไซต์ร้านนะครับ เดวาไอภาสัน เนี่ย ราคาณวันเนี้ย ณตอนเนี้ยนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จากราคาปกติ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ก็คือลดไปเลย สามพัน บาท อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้น ผมเพิ่งเขียนข่าวไปเมื่อไม่กี่วันก่อน มันราคาปกติ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ผมยังแคปเขียนข่าวในเว็บไซต์ผมอยู่เลยเนี่ยนะครับ แต่มาในวันเนี้ยนะครับ ก็คือคืนวันที่สามเนี่ยเมษายนนะครับ ลดแล้ว เนี่ยได้แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง เออ โดยนะครับ ขยายความมันหน่อย ตัวรหัส เอช เอ็กซ์ เนี่ย ตัว ซี พี ยู นะครับ ก็ถือว่ามีค่า ที ดี พี อยู่ที่ ห้าสิบห้า วัตต์ ก็คือเป็นตัวแรงเลยในตารางอย่างเงี้ยนะครับ สิบหก คอ ยี่สิบสี่ เทรดนะครับ ความเร็วสูงสุด ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ด้วยกัน มี P core E core ช่วยทำงาน แรงกว่า Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช แน่นอนในส่วนนี้ แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ ก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเบอร์แรงยอดนิยมแน่นอนนะครับ ก็ถ้าให้เทียบเท่าก็ประมาณ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เมื่อปีก่อน หรือว่าจะแรงกว่าในบางเกมที่เป็นรองรับตัว ดี แอล เอส เอส สาม นะครับ ที จี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ นะจ๊ะ แรมเป็น ดี ดี อาร์ ห้า แพลตฟอร์มนี้แล้ว สิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี เป็น Gen สี่ ห้าหนึ่งสอง กิก ซึ่งเอาตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะครับ เราสามารถ custom to order ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นการ คือไม่ว่าสั่งสเปคไหนแหละนะครับ ตัว base model ก็ใช่ ก็จะต้อง pre-order เจ็ด วัน ซึ่งผมเข้าใจได้นะครับ เขาสั่งมาจากจีนโดยตรง จากโรงงานโดยตรง ซึ่งถือว่าเร็วนะ เจ็ด วัน เร็วกว่าอะไหล่รถยนต์บางยี่ห้ออีกนะครับ อะไหล่จีนอะไรเงี้ย ไม่แอบแซวเขา สมมุติอยากจะอัพแรมเพิ่ม ขยายนิดนึง ราคาจะเท่าไหร่ จาก สิบหก งั้นเราใส่เป็น แปด บวก สามสิบสอง ห้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ บาท เฮ้ย ถ้าใครเป็นสายงาน ครีเอเตอร์ หรือว่าต้องใช้แรมเยอะๆ จัดไปดิ นะครับ เอส เอส ดี เฮ้ย เดี๋ยวนะ จากเมื่อกี้ ห้าหนึ่งสอง มาเป็นหนึ่งเท คือตอนนี้รับอัพแรมเป็น สี่สิบ กิกนะครับ เอส เอส ดี เป็นหนึ่งเทราไบต์แล้วนะ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เฮ้ย โคตรจะดี เพราะมันใส่ได้สองช่องอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็คือเดิมๆ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ใส่เพิ่มอีกหนึ่งเทราไบต์ ก็คง COLORFUL แหละนะครับ ไม่พอแค่นั้น ผมอยากอัพแรมเป็น หกสิบสี่ กิก โอ้ นี้ราคาเหมือนจะกระโดดแล้ว เอส เอส ดี ล่ะ โอ้ เอส เอส ดี อัพราคาถูกเว้ย เพราะ เอส เอส ดี ก็ราคาไม่แพงอะเนาะ ของ เอส เอส ดี Hikvision นะครับ ตอนนี้กลายเป็นสเปค Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แรม หกสิบสี่ กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่งจุดห้า เทราไบต์ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท จ่าย หกหมื่น นิดๆ ได้สเปคโคตร โคตรจะสุด น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อืม นี่คือเรามาว่ากันที่ตัวสเปคก่อนนะครับ ส่วนตัวหน้าตา ผมลองขยายสิ อ่า หน้าตาเนี่ย เอาตรงๆผมดูและ ดีไซน์ภายในนะครับ เนี่ย พวกหน้าจอ ขอบหน้าจอ palm rest เนี่ย เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวฝาหลังเนี่ย มีการปรับใหม่ จะเห็นว่ามีโลโก้ COLORFUL นะครับ ด้านบนเนี่ย โซนบนเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบบัตรปัดเซียนนะครับ เป็นแบบโลหะแบบนั้น แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่ง อีกโซนหนึ่งขนาดใหญ่กว่า จะเป็นภาษาจีน เข้าใจว่าเป็นคำเดิมเหมือนรุ่นปีที่แล้วที่จะแปลว่า เผู้นำหรือว่าเครื่องมือของ Commander ประมาณนี้ นะครับก็ สวยไหม ก็ ก็บอกว่าก็ไม่ติดอะไรก็ดูสวยดีนะครับดูแตกต่างดีใช้คำนี้ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อ Layout ก็เหมือนเดิมก็คือเป็นแบบสามอย่างสามทางสาม สามฝั่ง ด้านหลัง ด้านข้างแล้วก็ซ้ายและขวา นะครับ ก็มีพวกทั้ง Thunderbolt สี่ เอช ดี เอ็ม ไอ Mini DisplayPort ต่อจอแยกอีกสามจอ ยู เอส บี Type A อีกสองช่อง นะครับ อืม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กตัวเก่งเลยแหละที่ เอามีแลนด้วยมี Micro เอส ดี card ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กตัวเก่งเลยที่ เนาะ แบรนด์ COLORFUL นี่ก็ถ้าใครประกอบ พี ซี เล่น ดี ไอ วาย มาก็รู้ว่าเขาก็เอาเรื่องอยู่ ข้างใน เป็น Vapor Chamber ด้วยนะ ถ้าดูจากภาพเนี่ยนะครับ ดูไปพร้อมๆกัน น่าสนใจ น่าสนใจ สเปคเต็มๆอื่นๆ อ่ะ ผมพาไปดูกัน เห็นพร้อมๆกันเนาะ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ที่ เดวาไอภาสันเลยนะครับ ก็แน่นอนเป็น ซี พี ยู การ์ดจอ แรม เอส เอส ดี ว่าไปแล้วนะครับ ตัวหน้าจอก็ด้วย เนี่ยพวก รายละเอียดของพวกสเปค ซี พี ยู โหละเอียดยิบเลยนะครับ บอกถึงตัว cache บอกถึงตัว clock กันเลยทีเดียวนะครับ ข้ามไปแล้วกัน ผมว่า เอ่อ Max จี พี ยู แปดสิบเจ็ด เซลเซียส องศาเซลเซียส อันนี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็คือ ก็ต้องควบคุมความร้อนแหละ ถ้ามันร้อนกว่านี้ก็คืออาจจะต้อง drop drop ความแรงลงมา เข้าใจได้นะครับ แรมเป็นแรมแปดกิกนะครับ ดี ดี อาร์ หก ตัวการ์ดจอนะครับ ข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวงง แรมตัวเครื่องนะครับ แรมหลักตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า เอส โอ ดิม แรม สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ สิบหก กิก ก็คือใส่มาแล้วหนึ่งช่อง ก็ว่างอีกหนึ่งช่องจะใส่อีก สิบหกบวกสาม สิบบวกสิบหก ก็ได้นะครับ เป็นสามสิบสอง ก็ได้ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์นะครับ อืม เอาเป็น Gen สาม คือใส่มาเป็น Gen สาม แต่สล็อตเนี่ยเข้าใจว่า เป็น Gen สี่ อีกสล็อตหนึ่ง หรือว่าเป็น Gen Gen สี่ ทั้งสองสล็อต แต่ว่าเป็นตัวยาวเหมือนกันก็คือเป็น เอ็ม ดอท ทู สองสองแปดศูนย์ นะครับ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิรตซ์ ความละเอียด สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พิกเซล ratio สิบหกต่อเก้า เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย หรือว่าเทียบเท่ากับ เอ็น ที เอส ซี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ความสว่าง สามร้อย นิตนะครับ Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ นะครับ Bluetooth ห้าจุดสาม พอร์ตเชื่อมต่อ โอ้โห นี่แบบละเอียดเลย ยู เอส บี อ๋อ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A หนึ่งช่อง สองจุดศูนย์ ยังมีมาให้อยู่หนึ่งช่อง อืม Type C หนึ่งช่อง Thunderbolt สี่ หนึ่งช่องนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นแบบ Full Function น่าจะชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ แต่ว่าต่อจอแยกได้แน่นอน เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ Mini DisplayPort หนึ่งจุดสี่ ช่องต่อไฟและไมค์แบบแยก ใช่ไหม แยกไหม หรือรวมเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวคอมโบนะครับ น้ำหนัก อันนี้มันอาจจะแบบน้ำหนัก อ๋อเป็นน้ำหนักตัวแพ็กเกจ ผมคิดว่าน่าจะผิดหรือเปล่า จริงๆน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลกรัม หรือว่าน้อยกว่านั้นนะครับ อาจจะน้อยกว่านั้นด้วย หมดแหละ ที่เหลือก็จะเป็นพวกฟีเจอร์ต่างๆของเขามาดูทีละส่วนดีกว่า แน่นอน ซี พี ยู นะครับ ตัวการ์ดจอก็ตามนี้แหละนะครับ เอาว่าถ้าคือด้วยตัวเนื้อมันเนี่ยแรงอยู่แล้ว แต่ทำงานดีไหม เสถียรแค่ไหน อันเนี้ยต้องมาพิสูจน์กัน รีดเค้นได้แค่ไหน แต่ทรงมันดี ทรงมันดี ราคามันได้ ตัวระบบระบายความร้อนเป็น Storm Base สี่จุดศูนย์ นะครับ พัดลมสองตัว ฮีทไปหกเส้นเหรอ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสรุปเป็น heat pipe หรือว่าเป็น Vapor Chamber คือมันจะมีรุ่นที่เป็นตัว Evo สิบหก อีกตัว COLORFUL ที่เป็น Vapor Chamber นะครับ มีอยู่สามสีด้วยกัน หลักๆจริงๆก็คือสีสีที่มีขายจริงๆในในโลกเนี่ยนะครับ หรือว่าในจีนก็ได้ สีเทา สีฟ้า แล้วก็สีม่วง แต่ว่าเมืองไทยตอนนี้มีแค่สีฟ้าอย่างเดียว อ่ะ บางคนเรียกสีฟ้า หรือว่าเรียกสีเขียวบอกผมหน่อยนะครับ ถ้าถามผู้ใหญ่หน่อย ผมว่าสีเขียว หรือจะเรียกว่าสีเขียวทะเลก็ได้ ผมว่าก็ไม่ผิดอะไรเนาะนะครับ อย่าคิดมากเลย แต่เรียกว่าสีฟ้าก็ได้ สีบลูน้ำเงิน นั่นแหละ หน้าจอบอกแล้วเนาะนะครับ ต่อมาก็เป็นพวกไฟ แอล อี ดี คีย์บอร์ดแบบ สิบห้า สี เปลี่ยนทีเดียวเลยทั้งโซน Thunderbolt สี่ นะครับ ต่อจอแยก แปด เค ได้ โอนข้อมูลได้ แต่ไม่ได้บอกว่าชาร์จไฟกลับได้ อาจจะฟาสชาร์จไฟกลับไม่ได้ เอส เอส ดี นะครับ ห้าหนึ่งสอง แรม ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิก Wi-Fi หก อี หก อี นะ สรุปเป็น หก อี นะครับ ถ้าดูจากภาพเนี้ยนะครับ เดี๋ยวอาจจะแบบก็แล้วแต่รุ่นสเปคขายไทยทีหนึ่ง แน่นอนนะครับ Beyond Performance ไอ เจ็ด รหัส เอช เอ็กซ์ นะครับ สิบหก Core ยี่สิบสี่ Thread ก็เรียกว่าแรง เห็นไหม เขาบอกเลยว่า นี่นี่ขยายนิดนึง ในแง่ของ Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ Multi Core ก็จะแรงกว่าตัวรหัส H เฉยๆ เมื่อเทียบกับ ไอ เจ็ด กับ ไอ เจ็ด นะครับ ไอ เก้า กับ ไอ เก้า เดี๋ยวก่อนนะ ทำผิดเปล่าวะ หรือถูกแล้ว อ๋ออ๋อถูกแล้ว เขาเทียบให้ดูว่าเนี่ยเออมันแรงกว่า ไอ เจ็ด ด้วยกัน แล้วก็ยังแรงกว่า ไอ เก้า ที่เป็นรหัส H ด้วยนะ ไอ เจ็ด ตัวนี้นะครับ การ์ดจออันนี้ไม่ต้องคุยกันเยอะ มาพร้อมอะไรอื่นๆมากมายเทคโนโลยีต่างๆ ดีแน่นอน เมื่อเทียบความแรงเขาทำค่อนข้างละเอียดเนาะตัวนี้นะครับในการโชว์ ในแง่ของคะแนน ทรี ดี Mark นะครับ ทั้งตัว File Style แล้วก็ Time Spy บน DirectX สิบเอ็ด แล้วก็ DirectX สิบสอง นะครับ เทียบกับลวกรุ่นปีก่อน ก็แน่นอนถ้าเทียบตรงๆ คือต้อง สามศูนย์หกศูนย์ เทียบกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็แรงไปอีก ต่างกันประมาณ สี่พัน คะแนน ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ น่าสนใจ สีสันข้ามแล้วกัน นี่เป็นเรื่องของระบบความร้อนนะครับ มีเป่าออกสี่ทิศทางนะครับ สามทิศทาง สามหรือสี่วะ สี่แหละนะครับ ดูดเข้าสอง มีฟังก์ชันปรับโหมดได้ในการใช้งานระบบความร้อนนะครับ ฮีทไปหกเส้นแหละ มีตัว Control Center นะครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์ เอ๊ะ อันนี้ซอฟต์แวร์ของเขาตัวใหม่จริงๆเหรอ หน้าตามีความละม้ายคล้ายกับ อาร์ โอ จี ตัวเอ่อพวก Armoury Crate ตัว Tarp ด้วย คุ้นๆนะ คุ้นๆ หรือว่าผมคิดเองก็ไม่รู้ มีให้เลือกอยู่ สี่ โหมดด้วยกัน Performance นะครับ Entertainment Quiet แล้วก็ Power Saving ต้องรอทดสอบกันดูว่าเวอร์ชันใช้งานจริงเป็นยังไง อ่า นี่ไง ตัวการอัปเกรดได้นะครับ แรม สูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์ สองช่อง อืม เป็น พี ซี ไอ อี สี่ศูนย์ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ สามศูนย์ หนึ่ง ช่องนะครับ แบบนี้ ใส่ตรงนี้ อ๋อ บอก layout ด้วยนะว่าใส่ตรงไหนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ บอกข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดเลย นี่ห้องสีสันอีกแล้วนะครับ พอเชื่อมต่อ อ่า เมื่อกี้ก็ว่ากันไปแล้ว แต่นี่ดู layout เครื่องจริง เข้าใจว่าก็ ก็ ก็คือ ก็ reference จากรุ่นเดิมได้แหละนะครับ เพราะว่ามันก็เรื่องของการอัปเกรดตัว ซี พี ยู อัปเกรดเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ภายในเป็นหลักมากกว่า แล้วก็บางฟีเจอร์ แต่ layout ก็คล้ายๆเดิม ไมไฟหก อี อ่ะช่างมัน Windows สิบเอ็ด Home เออ ให้ Windows สิบเอ็ด Home มาเลยนะครับ ประกันก็เป็นแบบ สอง ปี ตามสไตล์ของ ตามสไตล์ของ เดวาไอภาสันเขาก็คือมั่นใจได้แหละนะครับ อันนี้ผมก็เคยเขียนข่าวเอาไว้ แล้วก็โดนแกง ไม่โดนแกงหรอก คือเขาทำโปรโมชั่นแหละนะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างเราที่ต้องการจะซื้อนะครับ อ่ะ อยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่นี่แหละ ก็คือผมลองถามมาแล้ว ถามทางเจ้าหน้าที่ร้านเดวานะครับ คีย์บอร์ดก็คงยังไม่มีการสกรีนภาษาไทยมาให้ แต่ว่าจะเป็นการแถมสติกเกอร์ภาษาไทย ก็เอาไปแปะกัน หรือว่าถ้าใครอยากจะไปเลเซอร์เอง ผมว่าก็ก็ทำได้ มีร้านรับทำอยู่แหละ ราคาก็น่าจะประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ฝาหลังก็สวยดีนะครับ ฮีไปก็ไม่ฮีไป ฟินก็เป็นสีทองแดงไปเลย อืม ก็นี่คือสเปคโดยรวมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้แหละ Shopee นี้ก็กดลิงก์ผมแปะลิงก์ไว้แล้ว ก็จะกดไปร้านเดวานี่แหละนะครับ ก็ไปซื้อก็ได้ผ่านทาง Shopee ก็ได้นะครับ อืม ประมาณนี้ละกัน สำหรับการมาของ COLORFUL Laptop X สิบห้า AT สองสาม รุ่นอัปเกรดจากรุ่นปีก่อน ใส่เล่นใหญ่ใส่เต็มทั้งตัว ซี พี ยู การ์ดจอราคาเร้าใจมากๆ เห็นแล้วแบบผมแบบ เฮ้ย มัน มัน มันน่าสนใจอ่ะ ถ้าใครคือมีจุดมุ่งหมายเลยว่าอยากได้สเปคที่แรงที่สุด ในราคาที่ถูกที่สุด เออ อันเนี้ยผมว่าใช่ อนาคตคงจะมีตัวแบบ อาจจะเป็นรหัส H เข้ามา ซี พี ยู นะครับ อาจจะเป็น Core i เริ่มเริ่มต้นตัวถูกสุดแล้วนั่นนะครับ เริ่มต้นเป็นตัว Core ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ตัวอย่างนะ สามหมื่นกว่าบาท อะไรเงี้ย มีแนวโน้มว่าจะเอาเข้ามาด้วยมั้ง แต่ว่าถ้าใครเป็นสายสุดนะครับ ตัวเนี้ย ห้าหมื่น คือจ่ายคุ้มที่สุดแล้ว และได้ความแรงขนาดนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะอัปเกรดเพิ่ม ก็กดได้เลย ดีมากๆ ถูกสุดๆ เอส เอส ดี นะครับ เข้าใจว่าก็แน่นอนเขาคงจะแบบราคาดีแล้วของ COLORFUL อยู่แล้วนะครับ เจ๋งดี เจ๋งดี เรียกว่า แบรนด์ เจ้าตลาด พูดตรงๆเนาะ คงไม่สามารถทำราคานี้ได้ เพราะว่า ต้นทุนเขาต่างกัน นะครับ เงื่อนไขมันต่างกัน อันนี้เป็นร้านเดวาเขา เขาเล่นเองตั้งแต่ต้นน้ำยันยันปลายน้ำ เขาสั่งประกอบจากโรงงานจีน ราคามันเลยโคตรจะดี marketing ก็ไม่ต้องไปจ้างเอเจนซี่ระดับโลกอะไร ทำมันเองได้เลย ราคาก็ save ไปอีก save cost ไปอีก โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัว COLORFUL X สิบห้า AT ยี่สิบสาม ก็มาบอกกันได้นะครับ ยังไงปิดท้าย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กด sub กด Follow กันด้วย สำหรับคลิปนี้รายการ Notebook ทุกวัน AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ